วันพฤหัสที่ 20 พฤษภาคม 2021 นะครับ วันนี้ในบูชาขอบพระคุณพระศาสนาคาทอลิกด้วยความจริงเรา ระลึกถึง นักบุญเบรนาดินแห่งเซียนนา ซึ่งอยู่ในประมาณศตวรรษที่ 15 นะครับ วันเดี๋ยวพ่อจะขออนุญาตเล่าถึงเรื่องราวของ นักบุญเบรนาดินแห่งเซียนนาหรือเบรนาดิโน ในตอนสุดท้ายกันแล้วกันนะครับวันนี้สิ่งที่เราจะต้อง คิดและก็ไตร่ตรองกันต่อไปในบูชาขอบพระคุณในเช้าวันนี้ก็คือเรื่องราวของพอลอัครธรรมทูต เรา ได้ฟังเรื่องราวต่อเนื่องกันมาทุกวัน วันนี้เราก็จะเห็นว่าพอลไปถึงเยรูซาเล็ม หลังจากที่เดินทาง ครั้งสุดท้ายออกจากเมืองมิเลตุสได้กล่าวสุนทรพจน์ เรียบร้อยอำลาเรียบร้อยต่อผู้อาวุโสทั้งหลายทั้งปวง เมื่อมาถึงเยรูซาเล็มซึ่งการเดินทางระหว่างเอเฟซัสกับเยรูซาเล็มเป็นระยะทางที่ไกลนะครับถ้าจะพูดกันแล้วก็เกือบ 1,000 กิโลเมตร ในช่วงนั้นเราก็ต้องเข้าใจว่าเดินทางโดยทางเรือ ก็ต้องใช้เวลาพอสมควรทีเดียวแต่พอไปที่เยรูซาเล็มด้วยความสมัครใจเพราะการชักนำผลักดันของพระจิตและเขาก็รู้ชะตากรรมของเขาเรียบร้อยแล้ว ว่าจะต้องจบชีวิตที่นั่นดุจเดียวกับพระอาจารย์คือพระเยซูคริสต์แต่ก็เต็มใจที่จะไป และเมื่อไปถึงเยรูซาเล็มนะครับ ก็ได้รับการต้อนรับมากมาย จากผู้นำศาสนาจักรที่นั่นในช่วงนั้นเป็น นักบุญเจมส์องค์เล็กนะครับเจมส์ที่เป็นญาติกับพระเยซูคริสต์นั่นเอง พูดง่ายๆว่าเป็นอาร์คบิชอปคนแรกของ เยรูซาเล็มนั่นเองแล้วบรรดาคริสตชนกลุ่มแรก ได้ให้การต้อนรับกับพอลและพอลเองก็ได้อธิบายถึงพันธกิจที่ได้ทำไว้ในการเดินทางต้อง เรียกว่าหลายหลายพันกิโลเมตรเลยนะครับถ้า จะดูกันไปแล้วถ้านับเป็นกิโลเมตรอาจจะถึง 7,000-8,000 กิโลเมตรก็เป็นไปได้นะครับ ฉะนั้นแต่มาถึงเยรูซาเล็มนั้น ชาวยิวก็ ที่หัวรุนแรงก็หมายตาที่จะจับพอลไปลงโทษแน่นอน เพราะว่าออกหมายจับมานานสาเหตุก็คือ คิดว่าเขานั้นเป็นผู้ที่ทรยศต่อศาสนายูดาอิซึม ก็คือศาสนายิวนั่นเองเดิมทีเป็นยิวที่เคร่งครัดในศาสนาของยิวแต่ถ้าว่า กลับไปเป็น ผู้นำทางศาสนาคริสต์และประกาศเรื่องราว โดยเฉพาะการกลับคืนชีพเป็นพยานถึงพระเยซูคริสต์นั่นเอง ทำให้ชาวยิวนั้นโกรธแค้นอย่างหนักทีเดียวเมื่อมีบัญชาให้ไปฆ่าคริสตชนแต่กลายเป็นว่า เปลี่ยนไปเป็น ผู้นำทางคริสต์ ฉะนั้นพอลจึงถูกหมายจับ จากชาวยิวโดยเฉพาะจากหัวรุนแรงจากศาลจากสภาสูงเรียกว่าสันเฮดรินฉะนั้นเราก็ดูเรื่องราวกันแล้วกันนะครับวันนี้พอลเมื่อไปถึงที่เยรูซาเล็มนั้นก็ถูกหมายจับ เมื่อถูกหมายจับแล้วประชาชนนั้นคุ้มคลั่ง ใช้ความรุนแรง ที่จะ เรียกว่าตัดสินพอล ให้จบไปเลยแต่เราดูเรื่องราวนะครับ สถานที่ที่เกิดเหตุณวันนี้เป็นที่เดียวกันกับที่พระเยซูคริสต์เคยเผชิญ การถูกจับนั้นเขาถูกใส่โซ่ตรวน เขาถูกนำไป ที่จะถูกนำไปเรียกว่าศาลของเขาเอง ทว่าช่วงนั้น ที่เยรูซาเล็มนั้นผู้ปกครองจากโรมันเรียกว่าผู้บังคับบัญชาสูงสุดนั้นก็คือ คลาดิอุส ลิซิอุสนะครับที่เป็น ผู้บังคับบัญชา จึงเห็นแล้วว่า จะเกิดเหตุแน่นอนเพราะว่าคลาดิอุส ลิซิอุสนั้นรับผิดชอบถ้ามีอะไรเกิดขึ้นก็ตามที่เยรูซาเล็ม จะลำบากจึงได้ให้ทหารหลายกองพลหลายกองพันทีเดียว ที่ได้มาเพื่อจะอารักขาพอลเพราะว่าไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ พอลจึงถูกนำไป เรียกว่าคลาดิอุส ลิซิอุสนั้น ไต่สวนพอลอัครธรรมทูตก่อน แต่ว่าก็ให้เกียรติอยู่นะให้เกียรติก็คือให้ถอด โซ่ตรวนออกแล้วก็ถาม แล้วพอลสุภาพมาก พอลก็ได้บอก ทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็ประชาชนก็รออยู่ข้างนอก ดุจเดียวกันถูกการไต่สวน ทีนี้คลาวดิอุสเขาก็ให้อนุญาตฉะนั้นพอลเขาบอกว่าขออนุญาตได้ไหม ว่าขอกล่าว ปาฐกถา กับประชาชนชาวยิว แล้วเขาก็กล่าวอย่างดีนะครับ พอลออกมากล่าวปาฐกถาอย่างดีทีเดียว กล่าวสิ่งต่างๆว่า เขาเป็นใคร พอลแห่งทาซัสหรือเดิมชื่อโซลนั้น มาจากทาซัสหรือในแคว้นซิลิเซีย แล้วก็เกิดมาอย่างไรก็เล่าประวัติแล้วก็เล่าถึงอ้างอิง มายืดยาวทีเดียว ว่าเหตุอะไรเกิดขึ้นทำไมเปลี่ยนมาเป็น ผู้นำศาสนาคริสต์ทำไมเชื่อในพระเยซูคริสต์อะไรต่างๆนานาที่นั่น ฉะนั้น ประชาชนก็ด้วยความจริงเขาตะโกนสาปแช่งกันมากมายแต่ด้วยความที่พอลนั้นเป็นผู้ที่มีความรู้ ขณะที่พูด กับคลาวดิอุส ลีซิอุสผู้ว่า เป็นผู้บังคับบัญชาทหารสูงสุด ของโรมันสมัยนั้นที่อยู่เยรูซาเล็ม เขาจะใช้ภาษาต่างๆนานานะครับเขาใช้ภาษากรีกได้คล่องมาก แต่เวลาปาฐกถาหรือกล่าวปราศัยกับประชาชนชาวยิว ประชาชนนี่เหมือนกับถูกสะกดจิตเลยนะเขาใช้ภาษาฮีบรูเป็นภาษาพื้นเมืองแล้วก็ให้ความเคารพ บอกท่านผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งหลายทั้งปวงท่านพี่น้องของข้าพเจ้าที่เป็นประชาชนชาวยิว พอได้กล่าว และใช้เวลากล่าวนานมากกล่าวนี้ไม่ใช่ว่าจะเป็นแบบเหมือนกับ แมวตัวเล็กๆที่แบบเหมือนกับว่าสุภาพถ่อมตนไม่ใช่แบบนั้นแต่เป็น ตอบโต้ข้อกล่าวหาทั้งหลายทั้งปวงที่ภาษาดั้งเดิมเราเรียกว่า apologetic นั่นเอง ก็คือการกล่าว เรียกว่าเหตุเป็นเหตุและเป็นผล อ้างอิงต่างๆแล้วก็ประชาชนฟังนะครับแต่ถ้าว่าเราก็ทราบเขาแยกไม่ออกระหว่างอารมณ์ความรู้สึกกับเหตุผลนี่แหละคือประเด็นที่สำคัญอย่างมากทีเดียว ฉะนั้นแต่พอลก็ได้กล่าวในที่สุดแล้วแม้แต่คลาวดิอุส ลีซิอุสผู้บังคับบัญชาทหารสูงสุดนั้นเขาก็มองเห็นแล้วว่าพอลก็ไม่ได้ ทำความผิดอะไรมากมายแล้วก็ยังถามพอลได้ซ้ำไปว่า ตกลงว่าพอลนี้ ถือสัญชาติอะไร เป็นชาวยิวก็จริง แล้วก็เรียนสูงจากสำนักกามาเรียลแล้วมีความรู้สูงมาก ขณะเดียวกันพอลเขาก็ ดึง เรียกว่าดึงบัตรประชาชนบอกเลยบอกว่าผมเป็นโรมัน เมื่อเป็นแบบนี้คลาวดิอุส ลีซิอุสนั้นยิ่งรู้สึก ลำบากใจเพราะว่ามีสัญชาติในประเทศเดียวกันก็คืออาณาจักรโรมัน ด้วยเหตุนี้จึงไม่ค่อยกล้าที่จะแตะต้อง พอลอัครธรรมทูตเท่าไหร่นักขณะเดียวกัน ก็ต้องนำพอลคุ้มกันด้วยกองทหารนั้น ให้เขาไปขึ้นศาลสูงสภาซันเฮดริน ซึ่ง มี สมาชิกอยู่เรียกว่าแบบเดียวกับสมัยพระเยซูคริสต์เลย ก็คือประมาณ71คน แล้วก็ไต่สวน แล้วพอเขาก็พูดเขาก็ไปต่อหน้าสภาสูงของชื่อว่าสภาสูงชื่อว่าซันเฮดรินนะครับที่ตัดสินคดีต่างๆเรื่องราวมากมาย มีบรรดาผู้มีความรู้ผู้ทรงคุณวุฒิมากมายอยู่ที่นั่น แต่พอเขาก็พูดสิ่งต่างๆที่เขาอยากจะพูด เขาก็เลยบอกว่าเขามีความเชื่อในพระเยซูคริสต์ จุดนั้นแหละที่เป็นจุดที่ทำให้ และได้อ้างอิงถึงความหวังสูงสุดที่จะกลับคืนชีพพร้อมกับพระเยซูคริสต์ ที่ พอลได้อุทิศตัวเองเป็นข้ารับใช้ที่ได้เชื่อและมีความหวังในเรื่องการกลับคืนชีพด้วยเหตุนี้ สภาสูงที่นั่นเกิดการแตกหักอย่างแรงที่แตกหักคือเขาทะเลาะกันเอง ที่ทะเลาะกันเองเขาเพราะว่ามีกลุ่มชาวฟาริสี และก็กลุ่มซัดดูสี และยังมีนักกฎหมายหัวโบราณมากมาย ด้วยประเด็นที่ว่า ซัดดูสีนั้นเขาไม่เชื่อชีวิตหลังความตาย ไม่เชื่อเรื่องชีวิตหน้าไม่เชื่อเรื่องการกลับคืนชีพเด็ดขาด ด้วยเหตุนี้แหละเขาจึงทะเลาะกันเองอย่างรุนแรง ฉะนั้นพอลเองก็เรียกว่าก็ได้พูดความจริงออกมา แล้วก็จึงเกิดปัญหาตอนนั้น ขณะเดียวกันพอลก็ยังได้เผชิญอะไรต่างๆอีกมากมายนะครับ และในที่สุดแล้วพอลก็ถูกไป กักตัวไว้ก่อน และในระหว่างนั้นพอลก็ได้เห็น เรียกว่านิมิต เครื่องหมายอันสำคัญ เครื่องหมายอันนี้ก็คือพระเยซูคริสต์บอกขอพอลได้เป็นประจักษ์พยานแห่งชีวิตเรื่องราวของพระเยซูคริสต์ทั้งต่อหน้าพี่น้องชาวยิวที่นี่ และยังให้พอลได้มองเห็นชีวิตในอนาคตด้วยก็คือจะต้องไปที่โรมซึ่งพอลไม่เคยไปเลยนะครับ และไปที่นั่นก็ขอให้ไปเป็นประจักษ์พยานชีวิตในข่าวดีของพระเยซูคริสต์ไปที่กรุงโรม และนี่จะเป็นการเดินทางอีกอย่างหนึ่งนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับของพอลที่จะเดินทางซึ่งจะมาเล่าให้ฟัง ใน เรื่องราวต่อไปถึงการเป็นผู้ที่เด็ดเดี่ยวการเป็นพยานและไม่กลัวความตายใดๆทั้งสิ้น เขาพูดความจริงแล้วก็พร้อมที่จะเผชิญกับความจริงทุกอย่างเพราะพอลมั่นใจว่าชีวิตนั้น อยู่ที่การนำของการผลักดันขององค์พระจิต พระเจ้านั้นเป็นแสงสว่างตลอดเวลาและเป็นกำลัง ถ้าเรามาคิดถึงชีวิตเราปัจจุบันถ้าเรารู้ว่า เราจะต้องถูกคุกคามชีวิตจนกระทั่งตายเราก็รู้เราต้องตายแบบใดด้วย ฉะนั้นหลายคนเราก็จะกลัวแต่ก็สังเกตไหมครับว่าบรรดา นักบุญทั้งหลายทั้งปวงที่ผ่านมาถ้าเรารู้เรื่องราวดีๆ หลายคนนักบุญเขาบอกยินดีมากฉะนั้นถ้าเป็นชีวิตเราปกตินั้นเราจะกลัว ฉะนั้นความกลัวนี่จะเป็นอุปสรรค เป็นปีศาจจะใช้เรื่องความกลัวนั้นมาเป็นเหมือนกับว่า กับดักในชีวิตของเรา แต่ว่าพอลก็ไม่ใช่ว่าบ้าบิ่นแบบไม่มีเหตุผล แต่เพราะว่าความเชื่อในพระเจ้านั้น พระคุณของพระจิตนั้นจะนำด้วยความกล้าหาญ กล้าหาญมากนะครับ ดุจเดียวที่พระสันตะปาปาฟรานซิสพูดตลอดเวลา พระคุณแห่งความกล้าหาญนั้นมาจากพระเจ้าและจะมาได้โดยวิธีเดียวก็คือความไว้วางใจและการภาวนา ในวันเหล่านี้พระสันตะปาฟรานซิสก็สอนเราเรื่องการภาวนา เพราะจะทำให้เป็นการเปิดประตูเปิดทางเปิดแสงสว่างที่จะขจัดสิ่งต่างๆที่เราแลดูว่ามืดมนหาคำตอบไม่ได้ และพระคุณอันหนึ่งก็คือปรีชาญาณและก็ความกล้าหาญที่เราได้รับมาอาจจะไม่รู้ตัวว่าเอ๊ะมาจากตรงไหน เช่นเดียวกันนะครับ พอได้รับนิมิตเช่นนี้ ดุจเราก็ต้องการแสงสว่างจากพระจิตเจ้าที่นำทางให้เราได้มีความกล้าหาญและเห็นลู่ทางชีวิตอย่างเด็ดเดี่ยวและด้วยมีเหตุมีผลนะครับ ไม่ใช่ว่าเป็นคนที่เชื่ออะไรด้วยแบบตาบอดในชีวิต ฉะนั้น เราจะเดินทางต่อไปกับพออัครธรรมทูตจนในที่สุดนะครับ วันนี้ขอย้อนกลับมาเล่านิดหนึ่งถึงเรื่องชีวิตของนักบุญ เบรนาดินแห่งเซียนา หรือว่าเบรนาดิโด ซึ่งเบรนาดิโดหรือเบรนาดินนี้อยากจะเล่า ประวัตินิดหนึ่งก็แล้วกันนะครับ ในตอน ท่านจริงๆเกิดมาในตระกูลดีนะครับ เป็นชาวอิตาเลียน เกิดมาในตระกูลดี มีพี่น้องหลายคนแต่ บิดามารดาได้จากไปก่อน ฉะนั้น คุณป้าของท่านเนี่ยจึงได้เลี้ยงดูท่านมาอย่างดี และวันนี้การระลึกถึงนักบุญแบร์นาดินนั้น ก็รู้สึกว่าจะเหมาะที่สุดที่จะมาเล่าให้ฟัง ก็เพราะว่า ท่านอยู่ใน ยุคที่เกิดโรคระบาดอย่างรุนแรงมากที่ประเทศอิตาลีโดยเฉพาะที่เซียนา จึงแต่ขออนุญาตกลับไปเล่าถึงในชีวิตวัยเด็กก่อนนะครับ วัยเด็กนั้นท่านเป็นคนที่ค่อนข้าง จะขี้อาย เรียกว่าถ้าใครพูดอะไรที่มาล้อเลียน ล้อท่านเนี่ย ท่านก็จะหน้าตาแดงหรือว่าพูดคำหยาบโลนหยาบคายโดยเฉพาะพูดสิ่งชั่วช้าลามกทั้งหลายเนี่ยท่านจะหน้าตาแดงหูแดงแล้วก็จะอาย คนก็เลยคิดว่าโอ้ นี่แหละเป็นเรื่องสนุกจึงชอบล้อเลียน เอาจุดอ่อนของเบรนาดินมาล้อเลียน ก็ขอวงเล็บตรงนี้นิดนึงนะครับในสังคมในวันนี้ก็เป็นแบบเดียวกัน แม้ในวงการของ บรรดาบาทหลวงนี่แหละวงการนักบวชเนี่ยก็เหมือนกัน บางคนก็มีนิสัยเห็นใครมีจุดเรียกว่าจุดด้อยปมด้อยในชีวิตก็เอามาล้อเลียนเพื่อความสนุกของตัวเองโดยที่ไม่ได้คิดว่ามันทำร้ายชีวิตเขามากขนาดไหนอันนี้ปิดวงเล็บนะครับอันนี้ก็เกิดขึ้นในสังคมเราในโรงเรียนเป็นต้นนะครับคนที่ชอบล้อเลียนคนอื่นมันก็ยังเกิดขึ้นณวันนี้ในสังคมที่เราอยู่ก็มีการล้อเลียนกัน ฉะนั้น ก็มีผู้ใหญ่เหมือนกันในสมัยนั้น ก็เห็นแล้วล่ะว่านี่เป็นเรื่องสนุกการที่จะเอาปมด้อยของคนอื่นมาล้อเลียน จึง บอกว่าวันหนึ่งเอาอย่างนี้ถ้าเราเจอเบรนาดินเราจะจับมาที่ตอนนั้นก็โตขึ้นมาหน่อยแล้วโตเรียกว่าพอสมควรจะเป็นวัยรุ่นนะ ก็บอกจับมาที่ตลาด เมื่อมาที่ตลาดแล้วเราก็จะล้อเลียนเขา ล้อเลียน ตอนแรกก็ เบรนาดินก็คงจะกระอักกระอ่วนใจแหละ ฉะนั้นเมื่อล้อเลียนทีนี้บังเอิญผู้ที่ล้อเลียนเนี่ยเห็นว่าเบรนาดินเป็นคนที่ศรัทธาเชื่อในพระเยซู ฉะนั้นก็คนพวกนั้นก็เอาชื่อพระเยซูคริสต์เนี่ยมาล้อเลียน กับ เบรนาดิน เมื่อเป็นแบบนั้นจึงเกิดสิ่งที่ทำให้ทุกคนตกใจก็คือ เขาเบรนาดินนั้นเอาความกล้ามาจากที่ไหนก็ไม่ทราบ จึงตบหน้าคนนั้นเลยกล้ามากที่จะตบหน้าคนนั้นนี่ก็เป็นเรื่องหนึ่งเพราะพระคุณของพระจิตทำให้เกิดความกล้าฉะนั้นในสังคมณวันนี้ เราก็ยังมีอีกนะครับนี่เป็นบัญญัติของพระเจ้าการออกพระนามพระเจ้าโดยไม่สมเหตุเวลาเราดูภาพยนตร์เราดูที่ไหนก็บางคนก็ ร้องด่าคำด่าถึงพระเยซูคริสต์นั้นแบบเรียกว่าไม่ได้เกรงกลัวการออกพระนามพระเจ้าอะไรต่างๆนานานะครับฉะนั้นด้วยเหตุนี้เป็นลักษณะที่ปกติมากทีเดียวที่ในสังคม ในทุกยุคทุกสมัยก็เป็นการที่กล่าวนามไม่สมเหตุแต่เบรนาดินเขาไม่ยอมที่นี้ขอตัดตอนไปเล่า เมื่อตอนเขาอายุประมาณสัก20วันหนึ่งเบรนาดินเขามายืนที่หน้าโรงพยาบาล ทุกคนก็ตกใจเพราะว่าเกิดโรคระบาดทั่วทั้งเมือง เมื่อเกิดเป็นแบบนี้ทำให้ คิดว่าเขาติดโรคระบาดแต่ไม่ใช่เบรนาดินเขาก็มีเพื่อนนะครับเพื่อนที่ดีหลายคน แต่เบรนาดินมาที่หน้าโรงพยาบาลหน้าประตูก็จึงบอกว่า ผมขอ รับใช้คนเจ็บคนป่วยอาสาสมัครที่จะมาบริการรับใช้ผู้เจ็บผู้ป่วยทั้งหลายทั้งปวงที่ติดโรคระบาดกับเพื่อนต่างๆอันนี้น่าทึ่งนะครับน่าชมมากสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ก็เหมือนกันนะครับยังมี พลังของคนหนุ่มคนสาวอีกมากมายที่อาจจะยื่นมือไปช่วยบุคคลที่กำลังลำบากต่อโรคภัยต่างๆมากมายอันนี้เราก็น่าคิดนะครับ และเบรนาดินได้ช่วยคนอีกมากมายที่กำลังเดือดร้อนกำลังเป็นทุกข์เนื่องจากภัยโรคระบาดต่างๆแต่วันหนึ่งเขาก็ต้อง กลับไปที่ไปดูแล คนคนหนึ่งนั่นคือป้าของเขาเอง ก็เจ็บหนักแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างมากมายนี่ขอกลับไปเขาก็อยู่กับป้าของเขาแหละแล้วก็ดูแลป้าของเขาโลดในที่สุดเขาสมัครที่ไปบวชไปเข้าคณะเป็นนักบวชคณะฟรานซิสกัน เมื่อเป็นแบบนั้นท่านก็ศึกษาเล่าเรียนอย่างดีก็จนกระทั่งบวชเป็นบาทหลวงเมื่อเป็นเช่นนั้น ก็แปลกใจที่ว่าท่านกลับแค่ว่าเป็นคนที่พูดไม่เก่งว่างั้นเถอะ ไม่เทศไม่สอนไม่อะไรแต่ใช้ชีวิตอยู่เบื้องหลังในการค้นคว้าหาความรู้ในการศึกษาอะไรมากมาย ที่แปลกใจก็คืออยู่มาอีก10 ปีเนี่ย ท่านก็กลายเป็นจากคนที่พูดไม่เก่งจากคนที่เทศ ไม่กล้าเทศแต่กลับกลายเป็นบุคคลที่เทศเก่ง เป็นคนที่กล้าหาญมากเป็นคนที่เดินทางแล้วก็ตัดสินใจที่จะเดินทางไปเทศไปสอน ฉะนั้นจุดศูนย์กลางก็คือในการเทศสอนนั้นก็คือ ศีลมหาสนิทเป็นศูนย์กลางในชีวิตและก็พระคัมภีร์ และเดินทางทั่วอิตาลีเลยนะครับเดินทางโดยเฉพาะไปที่มิลานไปที่โบโลญญาไปเมืองใหญ่ๆในประเทศอิตาลี เทศสอนไปไปมามาไม่หยุดไม่หย่อนจนกระทั่งได้รับฉายานะครับว่าเป็นพอลคนที่สองเป็นแบบพอลอัครธรรมทูตคนที่สองฉะนั้นจึงได้กล้าหาญมากในการเทศและสิ่งที่น่าสนใจชีวิตเบรนาดินก็คือสนับสนุนบรรดาสตรี สิทธิของสตรีฉะนั้น บรรดาเรียกว่า FC หรือว่าแฟนคลับนั้นจะเป็นสุภาพสตรีจำนวนมากมายเพราะท่านให้เกียรติยกย่องสิทธิศักดิ์ศรีอะไรต่างๆของบรรดาสุภาพสตรีอย่างมาก และท่านก็ไม่เห็นด้วยนะครับเกี่ยวกับ เรื่องของลักเพศเรื่องของการถือศีลธรรมไม่ถูกต้อง ฉะนั้นในยุคนั้นก็เกิดขึ้นอย่างดกดื่นแล้วนะครับ แล้วท่านก็จะมีวิธีการสอนของท่านอันนี้เป็นยุคของเบรนาดินนะครับฉะนั้นคนในยุคนี้หลายคนอาจจะไม่ชอบก็ได้อาจจะบอกว่าท่านไม่รู้เรื่องราวเรื่องของโดยเฉพาะเกี่ยวกับ homosexual ว่างั้นเถอะแต่ว่าเบรนาดินเขาก็ทำจึงเกิดมีศัตรูมากมายนะครับท่านถูกกล่าวหาหลายคดีทีเดียวมีกระทั่งถึงว่าขึ้นศาลอะไรต่างๆด้วย แต่ในที่สุดอายุท่านก็น้อยนะท่านก็เดินทางเทศอะไรเดินด้วยเท้านะครับ ที่ไปเทศไปสอนแต่ก็มีผู้เคารพศรัทธาต่อท่านมาก และท่านเป็นอุปถัมภ์สำคัญก็แปลกใจนะครับ ของ ผู้ที่ทำสื่อโฆษณาต่างๆเบเนดินจะเป็นองค์อุปถัมภ์แล้วก็จะองค์อุปถัมภ์ของ เรียกว่าไม่ได้อุปถัมภ์นะครับผู้ที่เป็นโรคเกี่ยวกับทรวงอกเป็นโรคเกี่ยวกับเรื่องติดพนันอะไรทั้งหลายทั้งปวงแล้วท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องเศรษฐศาสตร์มากทีเดียวก็แปลกใจเหมือนกันว่าทำไมเป็นเพราะอะไรก็ไม่ทราบแต่ว่าท่านได้เขียนตำราเขียนหนังสือมากมายเกี่ยวกับเรื่องเศรษฐศาสตร์ จึงเป็นองค์อุปถัมภ์ของ ทางด้านเศรษฐศาสตร์เป็นองค์อุปถัมภ์ของ หลายหลายเมืองนะครับเป็นองค์อุปถัมภ์ของ ผู้ที่ติดการพนันที่จะช่วยเหลือพวกนี้ให้พ้นภัยทั้งหลายทั้งปวง และท่านเอง ก็ในที่สุดก็จบชีวิตอายุน้อยนะครับ64กว่าเอง64 65เนี่ยท่านก็ได้จากไป ที่กรุงโรมเองนะครับก็มีวัดนักบุญเบรนาดินในใจกลางโรมเป็นวัดเล็กมากเคยถูกทิ้งร้างเอาไว้ นานมากเลย แล้วก็ณวันนี้นะครับติดกับวัดนักบุญอากาธาที่ผมเคยอยู่ใกล้ๆวัดนักบุญอากาธาแล้วก็เห็นว่าวัดนักบุญเบรนาดินนั้นถูกทิ้งมานานทีเดียวในที่สุดแล้วสังฆมณฑลกรุงโรมนั้นก็ได้ทุ่มเทเงินจำนวนมากนะครับประมาณ 40-50 ล้านแหละที่จะบูรณาการขึ้นมาใหม่ แล้วก็ยก วัดนักบุญเบรนาดินนั้นให้เป็น เหมือนกับที่ศูนย์กลางอภิบาลของชุมชนชาวจีนนะครับที่อยู่กรุงโรม ฉะนั้นชาวจีนที่เชื่อในศาสนาคริสต์ก็มา ทำพิธีบูชาขอบคุณมาเป็นศูนย์กลางอยู่ที่นี่น่าสนใจมากผมเองก็มีโอกาสได้ไปที่นั่นหลายครั้งทีเดียวไปร่วมกับเขาโดยเฉพาะตรุษจีนแล้วในวัดนี้ก็มีแผ่นป้าย บรรพบุรุษของจีนอะไรต่างๆมากมายนะครับนี่ก็อยากจะเก็บมาเล่าให้ฟัง ในวันนี้เราก็จะเดินทางกันต่อไปนะครับสวดสายพระคำมาราธอนร่วมใจกับพระสันตะปาฟรานซิสที่เดินทางไป สักการสถานแม่พระในเมืองต่างๆทั่วโลกเมื่อวานเราก็ไปที่บ้านของแม่พระ ที่เมืองเอเฟซัสประเทศตุรกี เมื่อวานเราก็ได้ภาวนาที่นั่นนะครับร่วมกันแล้วก็ถ่ายทอดเวลา 23 นาฬิกาของประเทศไทยวันนี้พระสันตะปาก็ชวนเชิญให้เราไปเดินทางทริปด้วยกันนะครับไปที่ประเทศคิวบา เมืองที่ชื่อว่าคอปเปอร์นะครับมีสักการสถานของแม่พระที่นั่น ชาวคิวบันนั้นก็เป็นประเทศคาทอลิกนะครับที่เรามักจะรู้ผู้นำเขาอดีตก็คือฟิเดลคาสโตนั่นแหละแต่วันนี้เราก็จะเดินทางไปสวดภาวนาที่นั่นโดยเฉพาะสำหรับ บุคคลที่ เป็นเวชบุคคล บุคคลที่เป็นพยาบาล ที่อาสาสมัครที่ทำงานอยู่ที่นั่น เราก็จะไปสวดภาวนาด้วยกันในวันนี้นะครับเพื่อจะหยุดยั้งเรื่องภัยพิบัติโรคระบาด และก็เพื่อให้ชีวิตเรามาวิถีทางปกติพ่อภาวนาในเช้าวันนี้สำหรับผู้ที่ ขอมิสซาขอคำภาวนาเป็นพิเศษตามเจตนารมณ์ที่ขอมาและผู้ที่กำลังเผชิญกับความทุกข์ในชีวิตผู้ที่ต้องการแสงสว่างต้องการความกล้าหาญต้องการคำตอบที่จะแก้ปัญหาในชีวิตต่างๆพ่อภาวนาสำหรับ ผู้ที่มีวันคล้ายวันเกิดในวันนี้นะครับวันที่ 20 พฤษภาคมและในเดือนนี้นะครับเดือนพฤษภาคมก็จะภาวนาให้ทุกคนโดยเฉพาะเจตนารมณ์ต่างๆที่พี่น้องต้องการขอพระเจ้าได้ประทานพระพรและเป็นกำลังให้กับทุกคนนะครับอาเมน